สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ
ผมคุณโรบินผู้นำเข้าสาย Blueprint ครับ
วันนี้เราจะพามาชม accessory มันเริ่มจากตั้งแต่นะฮะสายแบตเตอรี่
ครับ
จากแบตเตอรี่เข้าฟิวส์
ครับ
เข้า front เข้า ดี เอส พี เป็นรุ่นอะไรครับพี่ยุทธ
สายมีรุ่น ห้า เอ ดับเบิลยู จี กับรุ่น เก้า เอ ดับเบิลยู จี เป็น พี ซี โอ เอฟ ซี ทองแดง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
สายเส้นต่อมานะครับก็จากตัว Front End Head Unit เครื่องเล่นไฟล์เพลงไปเข้าที่ ดี เอส พี Amp เลือกใช้สายสัญญาณรุ่นนี้ครับ
ครับแต่สัญญาณก็ทั้งสองรุ่นนี่เป็น พี ซี โอ ซี ซี ทั้งสองรุ่นเลยนะครับหัวทองแดงก็ยังเป็นทองแดง rose gold นะครับเน้นเพื่อคุณภาพเสียงความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 
เส้นต่อมานะครับจากตัว ดี เอส พี Amp ที่มีวัตต์แล้วเข้าไปที่ Subwoofer Woofer ประตู Mid Range ที่เสา A และ tweeter ที่เสา
ครับ
A เลือกใช้สายลำโพงรุ่นนี้ครับ
ครับเรายังมีให้เลือกได้สองขนาดนะครับขนาดหนึ่งเรียกรุ่นว่า สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี อีกรุ่นหนึ่งเรียกว่า สิบแปด เอ ดับเบิลยู จี ทั้งหมดเนี่ยเป็นสายที่มี texture หลายชั้นมีทองแดงก็หลายขนาดครับความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เหตุผลที่สายหนึ่งเส้นต้องมีทองแดงหลายขนาดเพราะอะไรครับ
เพื่อให้ความถี่เสียงตั้งแต่ ยี่สิบ เค ถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์เดินไปได้พร้อมๆกันครับ
พอลำโพงแต่ละขนาดแต่ละดอกในรถนะครับทำหน้าที่ต่างกันอย่างเช่นซับวูเฟอร์สิบนิ้วทำหน้าที่ความถี่ต่ำกระเดื่องกลองวูฟเฟอร์ประตูหกนิ้วทำหน้าที่ mid bass สายกีตาร์เบสนักร้องใหญ่ๆ midrange ที่เสา A ทำหน้าที่กลอง snare เสียงนักร้องเสียงสายกีตาร์และ tweeter เสียงแหลมที่เสา A pillar ทำหน้าที่ High Frequency ก็คือชิงฉาบแฉ hi-hat หรือ Accent ตัว S ฉะนั้นการเลือกใช้สายแต่ละเส้นก็ต้องมีหน้าที่มีความถี่ในตัวของมันผมเลือกใช้สาย Blueprint ในรถแข่งทุกคันใช้สาย Blueprint เพื่อให้ได้ความถี่เสียงและ timing เวลาชิ้นดนตรีมาถึงหูคนฟังดังพร้อมๆกัน
เรายังมีสายรุ่น Super High-End อีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับที่เป็นทองแดงแบนถ้าเป็นนักเล่นเครื่องเสียงบ้านเนี่ยจะเข้าใจดีว่าทองแดงแบนเนี่ยจะให้เสียงได้ไม่พุ่งฟังดูเนื้อเสียงดีเสียง double bass ชัดเสียง kick drum ฟังดูแล้วมีน้ำหนักแล้วก็มีสายสัญญาณอีกรุ่นหนึ่งเป็นหัวล็อก
อ๋อ อ๋อคือสายนะสายสัญญาณรุ่นเดียวกัน
เป็นพีซี โอเอฟซี ครับ แต่ว่าหัวเป็นหัวล็อก
แต่หัวไม่เหมือนกัน
ครับผม มีให้สำหรับนักเล่นเครื่องเสียง
ก็อยาก
high-end ได้เลือกใช้ครับ
อยากให้นักเล่นเครื่องเสียง high-end เครื่องเสียงบ้านและรถยนต์เปิดใจลองใช้สาย Blueprint ดู
ครับ ครับ
เราท่านจะได้เสียงบางเสียงที่การจูนเสียงให้ไม่ได้
ครับ
ก็คือบรรยากาศ ambient
ก็ขอขอบคุณนักแข่งทุกๆคันที่ใช้สาย Blueprint เล่นเสียงต้องเล่นสาย Blueprint สายที่แชมป์เลือกใช้ ยินดีกับร้านชัยนาทซาวด์ได้รับรางวัลรุ่น ดี เอส พี Unlimited Champion
ผมก็ต้องขอบคุณพี่ยุทธเจ้าของบริษัทสาย Blueprint ที่ทำสายดีๆมาให้นักแข่งได้ใช้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ